ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน อี พี สองร้อยแปดสิบสาม ตอน หลวงปู่สวงแสดงอภินิหารให้เห็นกันจะจะ ตอนที่หก ถ้าจะพูดถึงเรื่องราวอภินิหารของหลวงปู่สวง มีมากมาย ซึ่งแล้วแต่คนคนนั้นจะเจอในลักษณะแบบไหน ถึงแม้บางคนไม่เคยรู้จักกับหลวงปู่ แต่หลวงปู่ก็ไปสร้างอภินิหารให้คนคนนั้นเจอ จนกระทั่งมาศรัทธาท่าน นั่นเป็นเพราะว่าคนคนนั้น มีบุญสัมพันธ์กับหลวงปู่ หลวงปู่สวง คือพระอริยสงฆ์ผู้ไม่ยึดติด มีแต่ให้ และช่วยทุกๆคน แต่นั่น จะต้องขึ้นอยู่กับกรรมเก่าของแต่ละคน แล้วแต่ว่า จะหาทางออกในการแก้กรรม ให้จากหนัก ให้กลายมาเป็นเบาด้วยวิธีไหน อย่างน้อยๆ การสะสมบุญตั้งแต่ตอนนี้ เป็นทางออกทางเดียว ที่จะทำให้เราพบกับความสุข อย่างน้อยๆเราจะพบกับความอิ่มเอมในใจของเรา ที่ได้สร้างบุญ แต่ถ้าตอนนี้เรายังไม่มี การทำบุญ โดยการกวาดวัดวาอาราม ล้างห้องน้ำให้ทางวัด นี่ก็เป็นทางเลือกอย่างหนึ่ง ที่จะทำให้ท่าน ได้รับบุญเช่นเดียวกัน เรามาติดตามเรื่องราวจากการเล่าของเฮียตีกาแฟดำ ต่อจากคลิปที่แล้ว ที่ไปงานสวดพระอภิธรรมหลวงปู่สวงที่วัดไพรพัฒนา แต่เฮียตีเห็นแต่โลงเปล่า ขณะที่พระสวด เรามารับฟังกันไปพร้อมๆกันเลยครับ ตอนที่หลวงพ่อสร้อยละนั่นคือหลวงปู่ยังอยู่ใช่ไหมฮะ
ยังอยู่ครับ ก็ผมยังไปงานศพหลวงปู่
เหรอ
ไปบ้านละลมศรีสะเกษเนี่ย
อืมอืมอืม
ไปวันไปวันที่สองอ่ะพระแทบจะวิ่งหนีกันอ่ะ
ทำไมฮะ
สวดลงเปล่า
ฮะ คือ
ร่างท่านอยู่ในโรง
อ่าฮะ
ในในขณะที่ตรวจตรวจอยู่ไม่มีโรงเอ้ยไม่มีพระอยู่มีแต่โลงเปล่า
อ้าว หลวงปู่สวงเนี่ยนะ
ใช่แล้วอยู่ๆก็กลับมา
อืม
แต่ตอนที่ผมไปไม่มีในโรงไม่มี แต่อยู่ๆก็กลับมา
อยู่ในเหตุการณ์เดียวกันหรือเปล่า
ใช่ครับ
อืมเราที่เรามองแล้วไม่มีอีกสักพักหนึ่งมี
ไม่ไม่ใช่
เออ อ่ะฮะ
ตัวตัวไปแล้ว
อ่าอ่า
ผมนอนอยู่ที่นั่นคืนหนึ่ง แต่เช้ามา
อืม
ซึ่งเช้าเนี่ยเขาไม่ได้ปิดนะ แต่โรงอะปิดแต่ไอ้ศาลาสวดไม่ได้ปิดนะ
ครับ อืมศาลาไม้ใช่ไหมตอนนั้น
ครับมาเอง มานอนอยู่ในโรงแก้วเองเนี่ยเอออยู่ในโรงเฉยๆงั้นแหละเป็นโรงแก้วมองตาเปล่าเห็นหมด
อืม อืม
ตอนที่สวดแต่ตอนคืนไม่มีศพ
อ้าว
แต่เช้าของอีกวันหนึ่งอ่ะสายๆด้วยนะเห็น
อืม
ไม่มีใครไปยุ่งกับโรงด้วย
แล้วเฮียตีไปไปคนเดียวเหรอฮะ
ก็ ไปผมไปกับเพื่อนอีกคนหนึ่งไอ้เพื่อนผมมาเห็นว่ามีพระนั่งห้อยขาอยู่บนโลง
เหรอ หึ
ผมก็ถามว่าเฮ้ย มึงจะบ้าไงกูไม่เห็นบอกเห็นเนี่ยนั่งอยู่ในห้อยขาก็ดีแบบแกว่งขาเนี่ยยังนั่งอยู่เลย
โอ
ไอ้บ้ากูไม่เห็นมึงเห็นได้ไงวะเราก็ยังว่าเพื่อนผม
้ อืม
เพื่อนผมบอกจริงๆให้ตายเลยเนี่ยห้อยขาแกว่งขาเนี่ยเนี่ยเองหันมายิ้มให้กูอยู่เลยดูดูมันพูด
อืม
แต่ผมว่าไม่เห็น แต่พระเห็นว่าสวดสวดลงเปล่าอ่ะ
เออแปลกมากเลยนะ
แล้วอยู่ๆมาไอ้เพื่อนผมเนี่ยไม่รู้จักหลวงปู่สวงนะ
เหรอ อ่าแต่ก็ไปไปด้วยกันไปด้วยกันด้วย
ไปด้วยกัน
เออ
แต่มันไม่รู้จัก
เฮียตีเป็นคนชวนเหรอ
ทางทางวัดน่ะเขาบอกหลวงปู่สวงเสีย
อืม
ก็ขึ้นกันไป ก็อย่างน้อยๆไปไปกราบสักทีเพราะทีแรกผมไม่ได้นับถือแต่มาระยะหลังๆล่ะเห็นแล้วอ๋อ แกเป็นพระหลุดโลกอย่างนี้นี่เองทำอะไรเหนือความคาดหมายเหนือมนุษย์ทั้งหลาย ผมได้รับใช้ครั้งหลังล่าสุดผมถึงได้เชื่อเห็นอะไรที่มันไม่น่าจะเป็นไปได้อะก็เลยเชื่อเลย
อืม เห็นยังไงฮะที่เห็น
อ่าอย่างในกรณีที่ผมเห็นครั้งหลังล่าสุดผมได้เดินไปรับใช้ท่านน่ะหลวงพ่อเป็นคนสั่งให้เดินตามไปไปไหนให้ไปด้วยอย่าไปทิ้งหลวงปู่เด็ดขาดถ้ากลับมาไม่มีหลวงปู่ผมโดนตีหัวแตก
อืมอืม อืม อืม
ผมก็ไปในขณะที่เดินไปถึงแยกวงสว่างเนี่ย
อืม
ตรงนั้นน่ะมันจะเป็นไฟแดง
ครับ
ทีนี้ช่วงไฟเขียวแกก็ยืนอยู่นั้น
อืม
แต่เราเห็นว่ารถเมล์มันมาจากอ่าวันหน้าวัดทอง
อืม
มันวิ่งมาจะจะผ่านจะผ่านไฟแดงเพราะมันเป็นไฟเขียวรถมันก็วิ่งเต็มกำลังของมันรถเมล์เต็มที่ของมัน
อืม อืม เพราะ เราเราอยู่ฝั่งวัดวัดเลียบใช่ไหมฮะ
อยู่หน้าดับเพลิง
เอาอยู่หน้าดับเพลิงเหรอฝั่งตรงข้ามวัดเลียบเหรอ
ใช่ ใช่
อ๋อ
อยู่ๆแกวิ่งตัดหน้ารถเมล์ซึ่งผมหลับตาแล้วเละแน่
เฮ้ย เฮ้ย
เป็นผมมันเละแน่เพราะมันกระชั้นชิดน่ะเรียกว่าจะถึงหน้ารถอยู่แล้วเดินผ่านเลย วิ่งตัดหน้ารถเมล์
อืม หลวงปู่แสดงให้เห็น
ก็ไปยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามมันเหมือนภาพเชิงซ้อนอ่ะพี่เหมือนกับเลื่อนบานบานกระจกเข้าหากันแล้วไปอยู่อีกฝั่งเหมือนกันอย่างนั้นเลย ผมเห็นน่ะ
อืม
นั่นนะวันนั้นผมถึงได้เชื่อ ซึ่งอย่างเราว่าเราแข็งแรงเราเป็นหนุ่มๆอะไรเงี้ยนะซึ่งเรามีความว่องไวอ่ะยังไงเราก็เละ
ครับ เออใช่
แต่แกไม่เห็นเป็นอะไรแกยืนฝั่งนู้นเลย ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้
จุดหมายแกไปไหนวันนั้นน่ะ
แกจะไปเล่นน้ำพุ
เล่นน้ำพุ
อ่าน้ำพุที่หน้าไอ้เนี่ยไอ
บิ๊ก้ซี
หน้าบิ๊กซีนั่นแหละ
อ๋อหน้าบิ๊กซี
แต่ก่อนมันมีน้ำพุอยู่ตรงหัวโค้งฝั่งฝั่งไอ้เนี่ยฝั่งบิ๊กซีอ่ะ
อ่าฮะฮะฮะ
จะตัดหน้ารถเมล์ไปโอ้โหผมมีใจหายแวบ พอไฟแดงผมรีบวิ่งไปหาท่านอ่ะ
อืม
พอจะไปถึงตัวท่านท่านเดินข้ามถนนไปนอนกลางสี่แยกเลยทีนี้นอนกลางสี่แยกวงสว่างไอ้
ไป นอนเลยเหรอ
ที่ข้างบนเป็นสะพานลอยอ่ะนั่นแหละนอนมองเลยสี่แยกเลยแล้วเช้าด้วยนะ
อ่ะ
รถกำลังวุ่นวายเลยตำรวจโอ้โหด่าละงมเลยไปนอนกลางสี่แยกท่าสายญาติเลย
อืม
ผมกับตำรวจต้องมาอุ้ม <laughs> ตำรวจมันอุ้มต้องอุ้มมาไว้หน้าน้ำพุอ่ะเพราะตอนนั้นน้ำพุยังไม่เปิด
เหรอ เออ เออ
พอเขาลบธงชาติตอนนั้นน้ำพุมันเปิดโอ้โหโดดลงมาในบ่อน้ำพุเลย
อ้าวเป็นใครก็ต้องตกใจอย่างสุดขีด กับการกระทำของหลวงปู่สวง ที่จะทำให้เฮียตียอมรับให้ได้ เป็นครั้งแรกที่หลวงพ่อสร้อย ให้เฮียตีเดินตามหลวงปู่สวง และคอยดูแลหลวงปู่สวงอาจารย์ของท่านให้ดี นับว่าเป็นการจำยอมของเฮียตี เพราะอาจารย์ท่านสั่งนั่นก็คือหลวงพ่อสร้อย เหมือนดังว่าหลวงปู่สวงรู้ดีว่า เฮียตีนั้น เคารพลูกศิษย์ของท่านคือหลวงพ่อสร้อย มากกว่าหลวงปู่สวง ในวันแรกนี้ หลวงปู่จึงได้สร้างอภินิหารให้เฮียตีได้เห็น โดยการวิ่งตัดหน้ารถเมล์ เท่านั้นยังไม่พอ หลวงปู่ยังไปนอนกลางสี่แยกวงสว่าง และจนกระทั่ง กระโดดลงไปในบ่อน้ำพุ สิ่งอัศจรรย์ที่เหลือเชื่อ ถ้าไม่เห็นกับตาคงไม่เชื่อ สิ่งนั้นคืออะไร ในคลิปหน้า เราจะมารับฟังจากปากของเฮียตี ที่อยู่ในเหตุการณ์ในวันนั้น หลวงปู่ท่าน ยังทำอีกหลายอย่างให้เฮียตีได้เห็น ชนิดที่เรียกว่า มันเป็นไปได้เหรอ อิริเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุทเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิลิคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวง อาจจะช่วยให้เขาผู้นั้น เจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืม กดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ